สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้มะปรางมีแนวทางหวยฝันมาเล่าให้ฟังอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้วันที่ สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หวยก็ใกล้ออกเข้ามาทุกทีทุกทีแล้วเนาะ ก็ถ้าใครยังไม่มีเลขก็มาฟังมะปรางเล่าฝันก่อนนะคะ ถ้าวันไหนไม่ได้เล่าก็ปังรู้เลย <laughs> ทุกคนจะคิดถึงปางมากแล้วก็บ่นว่าหายไปไหน ทำไมไม่เล่าฝัน ทำไมวันนี้แอดเงียบจังอะไรอย่างเงี้ย อืม ก็ก่อนอื่นก่อนจะเล่าฝันก็ขออนุญาตเจ้าของความฝันทุกท่านนะคะ ปังขอเป็นสะพานบุญในการบอกเล่าเรื่องราวส่งต่อความฝันนะคะ ก็ฝันที่จะเล่าเนี่ยคือทุกคนก็เอาไปลุ้นหวย หวยรัฐบาล หวยฮานอย หวยลาว เมื่อวานปังเล่าไปมีคนฝันหนึ่งหกเยอะ ในคลิปปังก็บอกว่าเออคนฝันหนึ่งหกเยอะ เมื่อวานก็ออกฮานอยธรรมดาเนอะห้าหนึ่งหก อ่า วันนี้ก็ ก็มีฝัน แต่ว่าไม่รู้ว่าจะไปรัฐบาลหรือว่าจะไปฮานอยนะคะ เริ่มจากฝันแรก แม่ฝันวันศุกร์ที่สิบสาม ฝันว่าไปขอข้าวบ้านเถ้าแก่กิน บ้านเลขที่เถ้าแก่นะคะ สี่หกสี่ทับหนึ่ง หกสี่สี่หก ก็จะไปตรงกับประธานการเลือกตั้งประธานาธิบดีคนที่ สี่สิบหก นะคะ แต่ก็ฝันที่สอง ผู้หญิงฝันวันศุกร์ที่ สิบสาม ฝันว่าองค์พา จูงมือพาไปตลาดคลองถม มีองค์สิริวัลไปด้วย มีความสุขมาก แล้วไปเจอแผงลอตเตอรี่ มันปลิวชวนซื้อมาก แล้วมีผู้หญิงตะโกนว่า แปดเก้าแปด เก้าแปดแปดเก้า เนี่ย อั้นมาสองงวด แต่ว่างวดนี้สาวว่าไม่อั้น เข้าไปดูในเว็บแล้วยังไม่มีเลขอั้นเลยนะของเว็บเจษฎา ก็ถ้าใครยังตามอยู่ก็ซื้อติดๆไว้นะคะ แปดเก้าเก้าแปด แล้วก็ลอตเตอรี่เนี่ยส่วนมากที่จะออก เอ่อ ตัวท้ายตัวหน้าเนี่ยจะติด แปดเก้าเก้าแปด ตลอดเลยเนาะ ต่อมาผู้หญิงฝันวันศุกร์ที่ สิบสาม ฝันว่าไปงานทอดกฐินที่วัด เข้าไปในวัดมียายเอาดอกบัวใส่มือให้ แล้วก็ดอกดาวเรืองใส่มือมาให้ มีพระประกาศยอดกฐิน สองร้อยเก้าสิบห้า บาท พระประกาศวนไปวนไป ในมือเนี่ยกำดอกบัวแล้วก็ดอกดาวเรืองแล้วก็ไปจับพุ่มกฐิน คนเนี้ยเขาเล่นหวยรายวันเมื่อเช้า นิเคอิออก ห้าสองเก้า เขาถูกนิเคอิ แต่ทีนี้ที่ปังเอามาเล่าเพราะอะไร บางทีมันก็ไปเขาเขาเล่นฮานอยด้วยเนาะเมื่อวานลาวออก หกห้าห้าเก้าก็ลองเอาไปซื้อ เอ่อเก้าห้าหกห้าถ้ากลับหัวก็เป็นหกห้าอาจจะเมื่อวานฮานอยออกห้าหนึ่งหกวันนี้อาจจะเป็น สองหกห้าอ่ะสองหกห้าหรือสองเก้าห้าก็ลองซื้อติดติดกันดูอันนี้ปังเอามาเล่าให้ฟังนะคะแล้วก็คือบอกเป็นแนวทางนะ งวดที่แล้วมีคนฝัน ว่าไปวัดนี่แหละ แล้วเขาก็บอกว่ายอดกฐินน่ะสี่ศูนย์ เขาบอกว่าห้าศูนย์น่ะอั้นแล้วเขาวงเล็บด้วยวงเล็บสีแดงห้าศูนย์เนี่ยวงเล็บ แต่บอกว่ายอดกฐินน่ะสี่ศูนย์นะงวดที่แล้วออกเต็มๆเลยในฝันที่ปังเล่าแต่ว่าไม่ได้สรุปเพราะว่า กระดาษมันเปียกหมดก็เลยไม่ได้มาสรุป งวดนี้เดี๋ยวพอหวยออกแล้วปังจะสรุปให้อีกทีหนึ่งนะคะ ต่อมา ผู้หญิงฝันวันศุกร์ที่สิบสาม ฝันว่ามีผู้หญิงแก่เดินมาตาบอดข้างหนึ่ง มาเล่าความฝันให้เราฟังบอกว่า ยายฝันว่ามีผู้ชายแก่สองคนขี่หลังกัน ยายว่างวดเนี้ย หวยน่าจะออกเก้าสองสองเก้านะ เราเลยบอกว่าหนูยังไม่ได้ซื้อเลยระวังเก้ากับหัวนะ อันนี้เขาบอกในฝันนะคะน้องคนนี้เขาเล่นหวยฮานอย ฮานอยนะคะ ถ้าเก้าสองสองเก้าถ้ากลับหัวก็เป็นหกสอง สองหก ก็จะไปชนกับฝัน ยอดกฐินตรงนี้นะคะ อันนี้ถ้าใครชอบฮานอยนะปังก็เกริ่นๆให้ฟังแล้วนะ ต่อมาอันนี้ปังชอบฝันนี้ ผู้หญิงฝันวันศุกร์ที่สิบสาม คนนี้ปังไม่เคยเห็นเขามาเล่าฝันน่าจะเล่นหวยรัฐบาลอย่างเดียวนะคะ ผู้หญิงฝันวันศุกร์ที่สิบสามฝันว่าได้ตังเต็มกระเป๋า แล้วน้ำก็ท่วมบ้านด้วยพออยู่ๆก็มีเด็กวิ่งเอาซองมายื่นให้ บอกว่ามีคนฝากมาให้ เด็กบอกว่าตังทั้งหมดน่ะเจ็ดร้อยนะ แต่พอเปิดซองออกมาดูอ่ะในซองมีตังหกร้อย แต่เด็กบอกว่าเจ็ดร้อย เออเมื่อวานฮานอย ฮานอยพิเศษออกศูนย์เจ็ดแล้วก็ตัว วี ไอ พี ออก เจ็ดศูนย์ อันนี้ปังก็ไม่รู้ว่าจะไปรัฐบาลหรือว่าฮานอยเนาะเพราะฮานอยมันมีสามฮานอยห้าฮานอยเนี่ย หกด้วยซ้ำมีรอบอะไรอีกก็ไม่รู้ แต่ปังชอบตรงนี้ เพราะว่าเมื่อวานมีคนฝัน ที่เขาฝากเงินทำบุญหกร้อย ปังก็เลยชอบชอบฝันนี้ไปตรงกับฝันนู้นแล้วก็เป็นยอดคนตายโควิด หกสิบคนนะคะ อ่ามีเพื่อนมีเพื่อนคอมเมนต์มาว่างวดนี้ปังชอบเลขอะไรพศสามหกเนี่ย คือปังตามตลอดอยู่แล้วนะคะก็ก็ตามก็จะตามเรื่อยๆจนฝ่าจะออกนะสามหก แล้วหกศูนย์เนี่ยเป็นจำนวนคนตายโควิดแล้วก็ปัง ไล่ดูความฝันแล้วคือปังชอบเลขหกศูนย์ตรงนี้ ปังก็จะซื้อสามหกกับหกศูนย์นะคะงวดนี้แล้วก็เป็นเลขที่ปังไปขอ ที่วัด คือเราขอแล้วเราก็ต้องซื้อเพราะว่าปัง ปังขอปู่ชีปะขาวเนี่ย ปังบอกว่าถ้าปังถูกเดี๋ยวปังจะซื้อบุหรี่ไปให้สิบซอง ทีแรกรถเอ่อ เซียมซีมันหล่นมาสี่สามตกพื้นสี่แปดลงที่ตัก แต่ปังบอกปังไม่เอาสองตัวปังปังขอแค่ไม้เดียวปังก็เลยเสี่ยงเซียมซีใหม่ได้ห้าแปด วันนี้ปังก็ต้องซื้อห้าแปดไว้นะคะ ก็มีห้าแปด สามหกแล้วก็หกศูนย์ สามตัวนี้นะคะ อ่าคลิปนี้ถ้าใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะอ่าแล้วก็ถ้ากดไลค์ไม่ได้ไม่เป็นไรค่ะก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมแล้วก็ติดตามเป็นกำลังใจให้นะคะเดี๋ยวยังมีคลิปต่อไปนะคะ เขียนไว้แล้วเดี๋ยวเล่าเป็นคลิปหน้านะคะ คลิปนี้พอแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ